สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์พลังไพ่ยิปซีนะคะของชาวราศีเมษนะคะระหว่างวันที่1-16 มีนาคมนะคะครึ่งเดือนแรกนั่นเองนะคะเป็นการพยากรณ์นะคะในศาสตร์ไพ่ยิปซีจะเป็นการดูเกณฑ์ทั่วไปนะคะและจะปิดท้ายสถานการณ์ทางการเงินจะมีโชคมีเฮรับเงินก้อนใหญ่ช่วง 16 มีนาคมนี้หรือไม่นะคะการดูแบบนี้นะคะเป็นการดูพลังงานค่ะถ้าเป็นพลังงานไม่ดีให้เพื่อนๆทิ้งไปได้เลยค่ะแต่ถ้าเป็นพลังงานดีๆก็สามารถไปปรับไปใช้ได้นะคะให้เลือกรับเฉพาะด้านดีๆค่ะนะคะมาเริ่มดูนะคะพลังงานสถานการณ์ทั่วไปก่อนเลยนะคะทั่วไปของชาวราศีเมษค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างด้วยไพ่7ใบนะคะมาดูกันค่ะนะคะไพ่7ใบสถานการณ์เป็นยังไงไพ่ใบที่1ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะไพ่ใบที่7สถานการณ์ทั่วไปค่ะนะคะมาดูกันค่ะสำหรับชาวราศีเมษมาดูตำแหน่งแรกก่อนเลยตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งตัวตนนะคะเป็นความคิดความรู้สึกและนะคะเป็นตำแหน่งด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะชาวราศีเมษเป็นคนขยันอดทนมักจะชอบทำอะไรมากกว่า1อย่างไม่ชอบอยู่นิ่งค่ะขยันมักจะนะคะเป็นคนที่นะคะมีเป้าหมายมีความฝันมักจะมีนะคะชีวิตที่นะคะบางทีมาจากความสามารถของตัวเองเป็นหลักเลยนะคะเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดีด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะไพ่ใบนี้ยังสื่อสารถึงนะคะชาวราศีเมษตอนนี้กำลังรอคอยความสำเร็จรอคอยสิ่งที่วางเป้าหมายรอคอยสิ่งที่ตัวเองทำไว้ค่ะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่มองไปข้างหน้านะคะนอกจากนี้ค่ะยังเป็นไพ่แห่งการเรียนรู้พัฒนาชาวราศีเมษเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งชอบการเรียนรู้ชอบการพัฒนานะคะมักจะนะคะเป็นคนที่นะคะชอบใฝ่นะคะเขาเรียกว่าชอบที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไม่ย่ำอยู่กับที่ค่ะนะคะและมักจะทำอะไรที่มากกว่า1อย่างนั่นเองถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการโอ้โฮชอบ อาสาช่วยเหลือคนเลยนะคะไปสังเกตดูคุณเป็นลักษณะแบบนี้ไหมถ้าเป็นพ่อค้านักธุรกิจก็มักจะโอ้โฮธุรกิจไม่ได้ทำแค่1อย่างค่ะบางทีนะคะโอ้โฮคิดเมนูนู้นคิดเมนูนี้ยกตัวอย่างนะคะชอบทำหลายอย่างนั่นเองไม่อยู่นิ่งค่ะนะคะฉะนั้นลักษณะนะคะอุปนิสัยเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งขยันอดทนอยู่แล้วค่ะนอกจากนี้ไพ่ใบนี้ค่ะยังหมายถึงด้านจิตวิญญาณชาวราศีเมษเป็นคนที่จิตวิญญาณเนี่ยเป็นคนที่ ชอบศึกษาธรรมะสนใจธรรมะนะคะสนใจจิตวิญญาณนั่นเองนะคะเป็นคนมีจิตใจที่ดีค่ะนะคะนี่คือด้านจิตวิญญาณและไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงความก้าวหน้าความสำเร็จ นะคะความก้าวหน้าความสำเร็จนะคะค่ะในระยะใกล้ๆด้วยนะคะมาดูตำแหน่งที่2ตำแหน่งการเงินโชคลาภบ้างและเป็นไพ่แห่งความโชคลาภพอดีเลยไพ่ใบนี้ค่ะเป็นไพ่โชคลาภค่ะฉะนั้นระยะใกล้ๆนี้ชาวราศีเมษค่ะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภเกิดขึ้นค่ะนะคะฉะนั้นวันที่16ภายในวันที่16นี้คุณจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นการเสี่ยงโชคมีเฮค่ะนะใครเป็นนักลงทุนก็มีเฮมีเตรียมได้รับข่าวดีนะคะการลงทุนการเสี่ยงโชคต่างๆนะคะจะได้รับผลกำไรหรือได้รับผลตอบแทนฉะนั้นมีเกณฑ์มีโชคจากการเสี่ยงโชคลาภลอยต่างๆนะคะในช่วงนี้ค่ะการเงินจะเข้ามาแบบลาภลอยมาจากการเสี่ยงโชคมาจากความเสี่ยงต่างๆค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินค่ะใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายก็จะมีการเงินเข้ามาจากการเดินทางการพบปะผู้คนการลงทุนค่ะนะการขยายค่ะมาจากการเดินทางด้วยนะคะเพราะเป็นไพ่แห่งการเดินทางด้วยนะคะและถ้าเกิดใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศการเงินคุณก็จะมาจากต่างประเทศด้วยเพราะไพ่ใบนี้ยังเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะ โดยเฉพาะหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติทางไกลนะคะหรือต่างประเทศการเงินก็จะเข้ามานะคะไม่ขาดมือนะคะ จะมีโชคกับทางไกลมีโชคกับการเดินทางมีโชคกับนะคะเกี่ยวกับต่างประเทศเป็นหลักเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยู่ในประเทศล่ะการเดินทางค่ะการพบปะผู้คนให้โชคให้ลาภคุณค่ะและรวมถึงการเสี่ยงโชคด้วยในช่วงระยะสั้นๆนี้ค่ะมาดูมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงให้โชคให้ลาภด้วยฉะนั้นคุณพบปะผู้คนนำพาโชคลาภให้กับคุณพบปะแล้วได้เงินพบปะแล้วนะคะทำให้คุณเห็นโอกาสใหม่ๆนำพาให้คุณนะคะเห็นไอเดียความคิดนะคะเพราะการพบปะนะคะเป็นถ้วยความรักด้วยนะคะถ้วยความรักฉะนั้นหมายความว่าพบปะนะคะจะเป็นนะคะจะทำให้คุณได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้คนนะคะลูกค้าอุปถัมภ์ลูกค้าช่วยเหลือค้ำจุนนะคะก็จะได้ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะเพราะนะคะจะมีเสน่ห์ต่อผู้คนด้วยนะคะรวมถึงนะคะผู้คนจะเมตตาด้วยฉะนั้นช่วงนี้การพบปะจะเป็นสิ่งที่ดีจะทำให้คุณค่ะการงานนะคะราบรื่นประสบความสำเร็จฉะนั้นอย่าอยู่เฉยค่ะไปลงแรงลงทุนค่ะนะคะลงทุนในที่นี้คือการ ออกไปพบปะผู้คนในการทำงานก็จะประสบความสำเร็จใครเป็นลูกจ้างข้าราชการพบปะผู้คนจะสำเร็จในการเจรจาต่อรองใดๆก็ราบรื่นดีค่ะสำเร็จทุกอย่างนะคะมีเกณฑ์ได้รับ นะมีเกณฑ์เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ใครมีลูกหนี้นะคะคุณก็มีเกณฑ์ได้รับนะคะดอกเบี้ยหรือผลประโยชน์หรือได้รับเงินคืนจากลูกหนี้ได้ด้วยนะคะรวมถึงนะคะไปลงทุนหรือไปทำธุรกิจร่วมทุนกับผู้อื่นมีเกณฑ์ทำกำไรได้ด้วยนะคะมาดูในส่วนของเจ้าที่เจ้าทางบ้านครอบครัวญาติพี่น้องเป็นยังไงรักใคร่ปองดองกันดีได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์กันดีเพราะไปเป็นไพ่ The Love นะคะและรวมถึงเจ้าที่เจ้าทางด้วยฉะนั้นนะคะมักจะได้รับการปกปักรักษาจากเจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษปกปักรักษาคุ้มครองคุณค่ะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะบางครั้งคุณมักจะมีสิ่งพิเศษคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณเสมอยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานให้แก่บรรพบุรุษของคุณไว้ค่ะเพราะเขาจะปกปักรักษาเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงบรรพบุรุษคอยติดตามคอยเกื้อหนุนคอยช่วยเหลือคุณเสมอหมั่นทำบุญทำทานให้กับบรรพบุรุษของคุณไว้ค่ะโดยเฉพาะเจ้าที่เจ้าทางพ่อแม่โดยเฉพาะใครที่พ่อแม่นะคะที่ล่วงลับไปแล้วค่ะหมั่นทำบุญทำทานถ้าเกิดท่านยังอยู่เป็นพระอรหันต์ในบ้านของคุณค่ะก็ดูแลท่านค่ะก็จะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ของคุณค่ะนะคะและไพ่ใบนี้ยังหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ถิ่นที่อยู่บ้านที่ดินใครทำงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยก็จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้มีเกณฑ์รับมรดกทรัพย์สินเกี่ยวกับอสังหา บ้านที่อยู่อาศัยและรวมถึงญาติพี่น้องเกื้อหนุนช่วยเหลือเรื่องการเงินหรือช่วยเหลือชีวิตของคุณด้วยค่ะมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครโสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจจะเป็นลักษณะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับเรื่องความรักสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วล่ะความรักราบรื่นดีค่ะมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะคะในระยะใกล้ๆนี้ค่ะสำหรับใครที่แต่งงานไปแล้วเป็นยังไงความรักคนรักของคุณเกื้อหนุน เขาเรียกว่าความรักของคุณค่ะคู่ครองของคุณเนี่ยเขาเรียกว่า ดวงคู่สร้างคู่สมนะคะค้ำชุนอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันนั่นเองฉะนั้นคู่ครองคุณจะเป็นคู่ครองที่เขาเรียกว่าเกื้อหนุนช่วยกันให้สร้างความมั่นคงในครอบครัวของคุณค่ะนะคะจะเป็นคู่ครองที่ช่วยกันสร้างนะคะความมั่นคงในชีวิตคู่ในความนะคะ ในความมั่นคงนะให้กับคุณนั่นเองนะจะเป็น ความรักที่รักกันดีเข้าใจกันดีในช่วงนี้ค่ะสร้างปึกแผ่นให้กับครอบครัวของคุณค่ะความรักโดยรวมก็คือราบรื่นค่ะไม่มีปัญหามาดูในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการงานพระราชานั่งบนบัลลังก์เฉลียวฉลาดสติปัญญามีสภาวะความเป็นผู้นำชาวราศีเมษเรื่องการงานเนี่ยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาหน้าที่การงานมักจะเจริญรุ่งเรืองมักจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมักจะอุปถัมภ์นั่นเองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะฉะนั้นใครเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ยศได้ตำแหน่งค่ะบางใครเป็นข้าราชการอาจจะได้ตำแหน่งนะคะได้ยศได้ตำแหน่งค่ะใคร เป็นพ่อค้าแม่ขายนะธุรกิจการค้าการขายสุขสบายทำกำไรเป็นกอบเป็นกำหรือประสบความสำเร็จนะคะเพราะพระราชานั่งบนบัลลังก์นั่นหมายความว่าคุณแก้ปัญหาสถานการณ์ที่เจอได้ทั้งหมดราบรื่นดีไม่มีปัญหาค่ะในเรื่องของการงานในช่วงเดือนนี้นะคะในช่วงของ ครึ่งเดือนแรก16เนี้ยภายในวันที่16ฉะนั้นการงานราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องหนักใจคุณแก้ปัญหาได้หมดเลยใครเป็นนักลงทุนคุณก็สามารถที่จะนะคะลงทุนแล้วประสบความสำเร็จค่ะสรุปแล้วภาพรวมในเดือนนี้ค่ะเป็นยังไงการงานการเงินความรักยังราบรื่นดีอยู่ยังคงทำกำไรยังคงมีเงินให้ใช้ให้เก็บเกี่ยวมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นด้วยนะคะความรักก็มีคนหยิบยื่นความรักให้คุณได้ชื่นใจค่ะนะคะสรุปแล้วภาพรวมเดือนเมษายน ขออภัยชาวราศีเมษค่ะในเดือนมีนาคมครึ่งเดือนแรก1-16มีเกณฑ์รับนะเงินก้อนมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องของการเงินเกิดขึ้นด้วยฉะนั้นคุณจะมีเงินมาจากศักยภาพคุณมาจากสติปัญญาคุณค่ะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ สถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีเมษค่ะเราจะปิดท้ายนะคะดูสถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีเมษเป็นการเจาะนะคะดูผ่านไพ่7ใบเช่นเดียวกันจะเป็นศาสตร์ของตะวันตกนะคะโดยไพ่นี้ค่ะก็จะพูดถึงจุดดีจุดต้องระวังข้อแนะนำนะคะสถานการณ์นะคะ นะคะด้วยไพ่7ใบเช่นเดียวกันค่ะถ้าพลังงานไม่ดีนะคะเพื่อนสามารถทิ้งไปได้เลยนะคะเลือกรับด้านดีๆค่ะถ้าเป็นจุดดีๆก็ไปปรับไปใช้ข้อแนะนำใดๆก็ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็นำไปปรับไปใช้ได้ค่ะมาดูสถานการณ์การเงินชาวราศีเมษกันค่ะเรื่องการเงินค่ะไพ่ตำแหน่งที่1ค่ะตำแหน่งที่2ค่ะตำแหน่งที่3ค่ะตำแหน่งที่4ค่ะตำแหน่งที่5ค่ะตำแหน่งที่6ค่ะตำแหน่งที่7ค่ะค่ะไพ่7ใบนะคะมาดูกันค่ะมาดูตั้งแต่นะคะตำแหน่งที่1กันเลยค่ะนะคะตำแหน่งที่1นะคะ ตำแหน่งที่1ค่ะมาดูนะคะตำแหน่งที่1ค่ะนะคะไพ่ใบนี้ค่ะเป็นตำแหน่งที่1นะคะไพ่ นะคะชาวราศีเมษช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่คุณจะมีเงินเหลือเก็บได้เก็บนะคะได้เก็บดอกเบี้ยได้เก็บผลประโยชน์ได้เฮแหละนะคะเพราะจะมีเงินให้คุณเข้ามาหลากหลายช่องทางและทำให้คุณได้เก็บเงินเป็นกอบเป็นกำดังที่คุณตั้งใจบางคนเนี่ยอยากจะเก็บเงินก้อนเยอะๆไม่สามารถทำได้เดือนนี้ค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเหลือเก็บนะคะให้นะคะได้ไปพัฒนาสิ่งอื่นๆตามมานะคะฉะนั้นนะคะสถานการณ์ที่คุณเจอตอนนี้ค่ะคุณกำลังจะเริ่มมีไอเดียความคิดมีแผนที่จะเก็บเงินให้มากขึ้นและคุณก็เริ่มเก็บเงินได้แล้วตอนนี้คุณจะเริ่มมัธยัสถ์เริ่มมีการวางแผนเรื่องการเงินที่ชัดเจนมากขึ้นสถานการณ์ตอนนี้คุณจะเริ่มอยากจะเก็บเงินอยากจะมีแผนเรื่องการเงินฉะนั้นความคิดความรู้สึกของคุณช่วงนี้จะเกี่ยวกับการเงินเลยอยากเก็บเงินเยอะๆอยากไปลงทุนอยากให้เงินมันเก็บนะคะ เขาเรียกว่าเงินมันโตต่อยอดมากขึ้นค่ะช่วงนี้มักจะวนเวียนอยู่กับการคิดเรื่องการเงินความก้าวหน้าเรื่องการเงินการเก็บเงินเยอะๆการลงทุนหรือทำให้เงินมันทำงานแทนคุณค่ะนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเรียนรู้พัฒนาเรื่องการเงินของคุณเลยและก็มีเกณฑ์ได้เก็บเงินด้วยคือสถานการณ์การเงินที่คุณกำลังคิดกำลังนะคะวางแผนตอนนี้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการเงินค่ะนี่คือตำแหน่งที่1ค่ะมาดูในตำแหน่งอดีตที่ผ่านมาเรื่องการเงินคุณเป็นยังไงนะคะมันเป็นดาบและอยู่บนบันนะคะมีดาบและมงกุฎค่ะที่ผ่านมาค่ะการเงินจะมาจากความสามารถของคุณมาจากสติปัญญาของคุณค่ะการเงินก็ยังมีให้คุณได้ใช้ในอดีตที่ผ่านมาค่ะนะคะคุณมักจะทำงานแบบจริงจังรับผิดชอบเงินทุกนะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณหามาได้มาจากนะคะอาบเหงื่อของคุณเลยความสามารถของคุณล้วนๆค่ะและที่ผ่านมาคุณก็มักจะมีเงินไม่ขาดมือค่ะนะคะโดยมักจะมาจากตัวคุณเองเป็นหลักเลยนะคะอะก็ไปสังเกตดูนะคะอดีตที่ผ่านมามาดูในตำแหน่งต่อมาค่ะตำแหน่งอนาคตอันใกล้นี้เป็นยังไงโอ้โฮไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินจะมาจากต่างประเทศการเงินจะมาจากทางไกลการเงินจะมาจากการลงทุนการเงินจะมาจากสติปัญญาหรือการทำงานมากกว่า1อย่างของคุณค่ะเพราะไพ่ใบนี้ผู้ชายมองไปข้างหน้าและถือ โลกนะคะโลกอยู่ในมือค่ะและมีไม้2ไม้นั่นหมายความว่าคุณจะทำงานหลายสิ่งค่ะและทำให้คุณได้เงินมานะคะฉะนั้นการเงินเนี่ยคุณจะอยู่เฉยไม่ได้เลยมาจากสติปัญญาการเรียนรู้การพัฒนาเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการนะคะพัฒนาการเติบโตนะคะความก้าวหน้านะคะในหน้าที่การงานการเงินจึงมาจากการทำงานของคุณมาจากสติปัญญาของคุณมาจากทางไกลมาจากต่างประเทศค่ะโดยเฉพาะหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศทางไกลการเงินของคุณก็จะมาจากสิ่งเหล่านี้ค่ะและรวมถึงงานพิเศษต่างๆค่ะการเงินก็จะมาจากงานที่มากกว่า1อย่างการลงทุนงานพิเศษหากคุณเป็นนักลงทุนคุณมีเกณฑ์ที่จะมีเงินรายได้มาจากการลงทุนด้วยมาจากงานสิ่งที่คุณทำค่ะนะคะฉะนั้นรายได้ที่จะมาหาคุณในระยะใกล้ๆค่ะมาจากการลงทุนมาจากงานประจำมาจากงานที่คุณไปทำทางไกลต่างประเทศหรือการลงทุนของคุณค่ะนะคะการพบปะผู้คนค่ะนะคะนี่คือเรื่องของการเงินการค้าการขายโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลออนไลน์ค่ะเงินคุณก็จะมาจากดิจิทัลออนไลน์โซเชียลมีเดียนะคะการพบปะผู้คนทางไกลต่างประเทศค่ะนะคะนี่ก็คือตำแหน่งอนาคตค่ะมาดูในสถานการณ์กำลังเกิดณตอนนี้ค่ะณตอนนี้คุณกำลังวุ่นอยู่กับการทำงานเลยนะคะวางแผนที่ต้องการให้นะคะให้ได้เงินเยอะๆช่วงนี้กำลังวุ่นอยู่ทำงานหลากหลายสิ่งค่ะนะคะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ค่ะนะคะใครเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือนักธุรกิจช่วงนี้คุณก็จะมี project ใหม่ๆเยอะแยะอยากจะทำ project นู้นอยากจะทำสิ่งนี้ค่ะนะคะหรือใครเป็นนักลงทุนคุณก็กำลังวุ่นอยู่กับการคิดค้นวิธีการที่จะได้เงินมาเยอะๆด้วยการไปทำหลายๆสิ่งค่ะนะคะช่วงนี้สถานการณ์คุณก็จะไปลงทุนหลายๆที่ค่ะเพื่อให้ได้เงินมาเยอะๆค่ะ ใครเป็นพ่อค้าแม่ขายก็จะเรียนรู้พัฒนาตนเองหรือไปขยายกิจการค่ะนะคะทำงานมากกว่า1สิ่งนั่นเองนะคะสถานการณ์ที่คุณเจอนะคะตำแหน่งนี้จะเป็นสถานการณ์ที่คุณเจอกำลังวุ่นอยู่กับการทำงานเพื่อได้เงินมาเยอะๆค่ะนะคะฉะนั้นช่วงนี้การเงินจะเข้ามาสถานการณ์ของคุณเนี่ยมาจากการลงแรงของคุณนะที่คุณไปลงแรงในการลงทุนค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะนั่นแหละเงินมันจะเข้ามาจากที่คุณลงแรงไว้ค่ะนะคะข้อแนะนำของคุณค่ะไพ่ใบนี้เป็นพระราชนีนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะข้อแนะนำนะคะให้ ข้อแนะนำหรือนะคะข้อที่คุณทำแล้วดีค่ะนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่พระราชนีสติปัญญาดีคนนะคะชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ขยันอดทนนักต่อสู้อยู่แล้วมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดข้อแนะนำคืออย่าหยุดการเรียนรู้พัฒนาตนเองและเรียนรู้นะคะเพราะไพ่ใบนี้มันมีไม้อยู่ไม้นะคะหมายถึงงานและยังหมายถึงสติปัญญาแล้วยังหมายถึงความรู้ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่การเงินคุณก็มากขึ้นมากขึ้นตามความรู้ฉะนั้นอย่าหยุดการเรียนรู้ค่ะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีค่ะยิ่งคุณเรียนรู้เงินคุณก็จะมากขึ้นมากขึ้นค่ะนะคะคุณก็จะเห็นโอกาสเห็นไอเดียในการสร้างเงินให้มากขึ้นค่ะมาดูในไพ่ที่จะให้เป็นไพ่ตำแหน่งนะคะผู้ที่จะให้การช่วยเหลือคุณค่ะสนับสนุนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณหากคุณกำลังเจอสถานการณ์ปัญหาเรื่องการเงินหรือกำลังมองหาโอกาสหรือต้องการขอคำปรึกษาใดๆเรื่องธุรกิจการค้าให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพราะคุณจะได้รับการแนะนำช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่และคุณจะเห็นโอกาสเห็นไอเดียหรือนะคะช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณค่ะนะคะสรุปแล้ว นะคะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะชาวราศีเมษข้อต้องระวังเลยคืออารมณ์ร้อนฉุนเฉียวให้มีสติหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิค่ะเพราะอารมณ์ของคุณเนี่ยแหละมันจะเกี่ยวข้องกับการเงินของคุณอารมณ์จะทำให้คุณได้เงินมามากน้อยเพียงใดอยู่ที่อารมณ์จะได้เงินมากหรือจะสูญเสียก็อยู่ที่อารมณ์ถ้าเกิดคุณควบคุมอารมณ์คุณได้คุณก็มีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่มีเงินเหลือเก็บหรือเงินจะเข้ามาตามเป้าหมายของคุณค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ควบคุมอารมณ์อารมณ์ร้อนก็เปรียบเสมือน มาดาบใบนี้ที่อยู่ในสนามรบเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาหามาได้ก็ไหลออกหามาได้ก็ไหลออกฉะนั้นวิธีป้องกันค่ะก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมีวินัยในการทำงานมีวินัยในการลงทุนมีวินัยในเรื่องของเงินค่ะนะคะถ้าเกิดใครเป็นสายนักลงทุนก็มีวินัยวินัยมันจะควบคุมอารมณ์คุณได้ค่ะและก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำสมาธิค่ะสมาธิเนี่ยแหละมันจะช่วยเรื่องอารมณ์ค่ะนะคะก็ทำให้งานที่คุณทำงานไม่ นะคะไม่ผิดพลาดนั่นเองหรือผิดพลาดน้อยที่สุดค่ะการเงินมันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ค่ะเพราะอารมณ์มันคือการตัดสินใจค่ะนะคะนี่คือข้อแนะนำนะคะศาสตร์นี้จะเป็นศาสตร์ที่เป็นศาสตร์แนะนำเรื่องการเงินสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเรื่องการเงินฉะนั้นสรุปแล้วนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกคุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการเงินได้เก็บเกี่ยวเงินค่ะนะเงินที่ผ่านมาหากคุณไม่สามารถเก็บเงินได้เดือนนี้คุณจะได้เก็บเงินนะคะเพราะเงินจะเข้ามาหลากหลายช่องทางนั่นเองนะคะนี่ก็คือการพยากรณ์สำหรับชาวราศีเมษค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะ นะคะและหาก การพยากรณ์ครั้งนี้ค่ะนะคะเป็นการพยากรณ์เป็นพลังงานถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะผ่านไปได้เลยค่ะหรือถ้ามองแล้วไม่ตรงค่ะก็นะคะให้คุณทิ้งไปได้เลยค่ะอย่าไปซีเรียสอย่าไปทุกข์กับมันค่ะกับการพยากรณ์ค่ะเพราะการพยากรณ์ศาสตร์ไพ่ยิปซีมันเป็นเรื่องพลังงานมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ให้เราเลือกรับเฉพาะพลังงานดีๆค่ะนะคะสำหรับการพยากรณ์อาจารย์ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะอาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์ค่ะสำหรับท่านใดที่มองหารายได้เสริมอยากหางานอดิเรกทำและชอบศาสตร์โหราศาสตร์ชอบศาสตร์ไพ่ยิปซีค่ะนะคะก็สามารถติดตามและฟังคลิปถัดจากนี้ได้เลยค่ะ รายได้เสริมนะคะในยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลนะคะและก็เป็นยุคนะคะที่หาเงินง่ายมากนะคะใช้เพียงแค่มือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดให้กับคุณเลยนะคะคุณจะทำงานที่ไหนก็ได้ขอแค่คุณมีมือถือนะคะหรือมีคอมมีโน้ตบุ๊กคุณก็สร้างรายได้เพราะยุคนี้เนี่ยนะคะคุณสามารถนะคะทำเป็นคลิปนะคะและก็ดูดวงให้คนฟรีค่ะและคุณก็มีรายได้เพราะรายได้มีหลายช่องทางรายได้แรกก็คือการดูดวงตัวต่อตัวคุณสามารถมีลูกค้าค่ะมีลูกค้าทั่วโลกนะคะประเทศไทยได้ทุกจังหวัดเลยเพราะมันเป็นยุคออนไลน์นะคะลูกค้าเนี่ยของคุณเนี่ยนะคะ มีอยู่ทุกมุมมองเลยนะคะทุกจุดนั่นเองที่คุณอยากจะนะคะให้ไปถึงเขาค่ะนะคะนี่คือการดูดวงค่ะนะคะตัวต่อตัวส่วนช่องทางที่2คืออะไรก็คือการเป็นครูเป็นโค้ชการให้คำปรึกษาเพราะรายได้ยั่งยืนสม่ำเสมอก็คือการสอนคนการเป็นโค้ชการเป็นที่ปรึกษาอย่างอาจารย์ดูดวงมา10ปียังอยู่ได้จนปัจจุบันเพราะอะไรเพราะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาดูดวงแบบเป็นที่ปรึกษาค่ะให้คำแนะนำแก้ปัญหาและก็โค้ชคนด้วยค่ะผ่านโหราศาสตร์ผ่านพลังงานไพ่ยิปซีนะคะหรือตำราหมอดูค่ะนะคะ นี่คือรายได้ช่องทางที่2นอกจากนี้รายได้ช่องทางที่3คุณทำคลิปก็มีรายได้จากค่าโฆษณาค่าคะแนนค่าของขวัญต่างๆตามแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น Facebook TikTok YouTube ค่ะก็มีรายได้อย่างอาจารย์ทำช่อง YouTube ก็มีรายได้ต่ำนะคะมีรายได้อย่างต่ำเลยนะคะอย่างต่ำเลยอยู่ที่ความสม่ำเสมอของคุณแหละก็คือนะคะค่าโฆษณาไม่ต่ำกว่าหลัก5ค่ะบางคนจับจนหลัก6เลยอยู่ที่ความขยันก็แล้วกันนะคะนี่คือตัวอย่างค่ะจริงๆแล้วยังมีรายได้อีกหลากหลายช่องทางซึ่งอาจารย์จะมีสอนเทคนิคพิเศษหรือแหล่งรวมนะคะรายได้นะคะโดยจะสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์นะคะซึ่งคอร์สนี้ค่ะไพ่ยิปซีพลังจิตสอน3หลักสูตรหลักสูตรที่1สอนความรู้เรื่องไพ่ยิปซีตั้งแต่พื้นฐานจนคุณสามารถพยากรณ์และไปสร้างอาชีพจะสอนเทคนิคพิเศษให้คุณจดจำได้ค่ะส่วนหลักสูตรที่2ค่ะเป็นการสอนการทำงานออนไลน์การเป็นครูเป็นโค้ชการจัดคอร์สออนไลน์เทคนิคพิเศษในการจับเงินหลักแสนมาจากประสบการณ์ของอาจารย์ค่ะการทำคอร์สสอนคนก็จะสอนคุณอยู่ด้วยค่ะส่วนหลักสูตรที่3จะเป็นการสอนด้านจิตวิญญาณกับพลังไพ่ยิปซีเทคนิคการให้คำปรึกษาผ่านพลังของไพ่ค่ะใครสนใจคอร์สนี้ค่ะนะคะการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนความรู้ค่ะเพราะความรู้นี้มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตและเราสามารถสร้างรายได้หรือหารายได้ได้ตลอดเราเลยไม่มีคำว่าเกษียณเลยอยู่ที่คุณจะหยุดคุณจะพอแค่นั้นเองค่ะใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่าน LINE เข้ามาได้นะคะสอบถามรายละเอียดอาจารย์เข้ามาได้เลยหรือเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปหรือใต้ลิงก์นี้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ